สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายรัตน์เด้อจ้า วันนี้ยายรัตน์สิมาเอาเหรียญโปรยทานใส่ถุงเนาะจ้ะเนาะ ยายรัตน์ก็เฮ็ดได้สองสามกระจาดแล้ว มันสิบ่มีกระจาดใส่แล้ว ยายรัตน์ก็เลยมาใส่ถุงหลังจากที่ยายรัตน์ไปขุดมันสาคูมาเนาะ ระหว่างรอมันสาคูนึ่งมันสาคูอยู่ ยายรัตน์ก็สิมาใส่ถุง เหรียญโปรยทานยายรัตน์นี้แล้ว ยายรัตน์ก็สิมาใส่ถุงเนาะจ้ะเนาะ มันสิมืดบ่เนาะมืดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ากล้องก็เป็นบ่ว่าแวบแวบเด้ออากาศก็อึมครึมเด้อมื้อนี้สิตกบ่หรือแนวใดฝนก็ได้ ไปใส่ถุงเด้อบัดนี้ ระหว่างรอนึ่งมันสาคูไปขุดมาบางยานี่ <laughs> บ่รู้ว่าเพิ่นสิเป็นแนวใด ยายรัตน์ก็สิเอามา ใส่ถุงก่อน อันนี้คืออัน สี อันสีชมพูอัน สีชมพูเพี้ยนหรือว่าพาสเทลเนาะจ้ะเนาะใส่กับสีชมพูเนาะออกมาก็เป็นงามๆเนาะนี่เนาะ นี่รัดว่ามันงามอันนี้สีอันนี้ก็สีครีมกับสีอัน พาสเทลออกมาหลดเป็นอย่างสิ งามดีได้เนาะยายรัตน์ว่า ระหว่างรอนึ่งมันสาคู สิแซ่บบ่ อ่าก็ขุดนี่แหละปีนี้หั่น มันสาคูก็ได้ เป็นโปรยทานเนี่ยแหละ สี่หรือยี่สิบดอกเนี่ยละเฮ็ด ยี่สิบดอกในถุงนี้ อุปกรณ์ <laughs> มือเข้าไปบ่ถึง มือเข้าไม่ถึงก็ใส่นี่แหละ ยามค่ำยามคืน หลังมือหกทุ่ม รอเมื่อคืนนี่ สามทุ่มยายรัตน์ง่วงนอนแห้ง มือตาก็บ่ขึ้นละ เอาสร้างว่าเลยยายรัตน์ก็เลยไปนอนซะ ยี่สิบดอก คันว่ามันมืดหรือจังใดก็ยายรัตน์ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ เอาบ่มีลูกตัวนี้ นี่เนาะจ้ะเนาะ อีสีชมพู <coughs> ชักมันดอกอีหยังซื้อลืมซื้อแล้ว เอาก็ใส่สีฟ้าเนาะจ้ะเนาะยายรัตน์สิเอาสีฟ้าใส่ได้บาดนี่ ใส่ถุงเป็นสีฟ้า สีฟ้าสีครีมสีชมพูสีเขียวว่าซั่นเด้ ยายรัตน์เฮอ ซื้อมาใหม่ยายรัตน์ก็เฮ็ดเลยเนาะจ้ะเนาะ บ่มีอีหยังหลายดอกยายรัตน์ก็ได้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อเข้ามาเบิ่งมาชมให้ยายรัตน์แหน่ ยายรัตน์ก็สิไปจอบเบิ่งอันมันสาคูยายรัตน์นึ่งไว้ก่อน เป็นจั่งใด ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามยายรัตน์อีกเด้อจ้ะเด้อ ยายรัตน์ก็เรียนมานำครูนำครูใน YouTube เพิ่นบอกว่ากุหลาบหินว่าซั่น ไม่ใช่ ไม่ใช่กุหลาบหิน เออหรือแม่น เอาละได้บัดนี้เริ่มสับสนตัวเอง <laughs> ยายรัตน์ก็เริ่มสับสนตัวเองเนาะ <coughs> ไอ้ที่ยายรัตน์เฮ็ดมานี่เราก็ได้เดินทาง อยู่เด้อดอกอัน เรียนโปรยทานยายรัตน์ก็ได้ เดินทางไป ไปสองสุดแล้วเด้อ ผู้ใดอยากได้เหรียญโปรยทานก็ติดต่อสอบถามมาทางคอมเมนต์ยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อ สองสี สวยงาม คลิปนี้ยายรัตน์ขอจบคลิปสักก่อนเด้อจ้ะเด้อมันสียาว ขอบคุณที่กดติดตาม รับชมยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวยายรัตน์จะไปเบิ่งอัน ไปเบิ่งมันสาคูก่อน นี่มันสาธุสาคูยายรัตน์หนึ่งสุกแล้วเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ยายรัตน์ก็สิกินเดี๋ยวนี้ขอจบคลิปกันเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ